ปราบ บุนปาน 38 ปี 6 ตุลา คอลัมน์สถานีคิดเลขที่ 12 บทความชิ้นนี้นำมาจากเว็บไซต์มติชนออนไลน์วันที่ 6 ตุลาคม พุทธศักราช 2557 จัดทำและเผยแพร่ในรูปแบบหนังสือเสียงโดยทีมงาน ebookcantalk เสียงอ่านโดยภัทร ภีรภาท วาระรำลึกเหตุการณ์ 6 ตุลาคม 2519 เวียนมาบรรจบอีกครั้งหนึ่ง อย่างไรก็ตาม วาระครบรอบ 38 ปี 6 ตุลาในปีนี้คงต้องดำเนินไปอย่างเงียบเชียบเรียบร้อย ส่วนหนึ่งเจ้าของพื้นที่ประวัติศาสตร์บางแห่งก็เลือกจะเซ็นเซอร์ตัวเอง โดยการงดจัดกิจกรรมใดๆซึ่งอาจล้ำเส้นที่คสช.กำหนดไว้ อีกส่วนหนึ่งเจ้าหน้าที่ในบางพื้นที่ก็ไม่อนุญาตให้มีการจัดกิจกรรมรำลึก 6 ตุลาด้วยเหตุผลว่าอาจเป็นการสร้างความขัดแย้งเพิ่มเติม บรรยากาศรำลึกเหตุการณ์ 6 ตุลาในปี 2557 จึงคล้ายคลึงกับวาระ 30 ปี 6 ตุลาในปี 2549 ที่วาระครบรอบ 3 ทศวรรษของเหตุการณ์สังหารหมู่ทางการเมืองซึ่งเกิดขึ้นณใจกลางเมืองหลวง ต้องเงียบงันกว่าที่ควรจะเป็น เพราะก่อนหน้านั้นเพียงราว1 เดือนเพิ่งเกิดรัฐประหาร 19 กันยายน ท่ามกลางแรงปรารถนาของรัฐบาลชุดปัจจุบันที่ต้องการให้เยาวชนรวมทั้งคนไทยทั่วไปได้เรียนรู้ประวัติศาสตร์ชาติอย่างจริงจังมากยิ่งขึ้น ใช่ว่าประวัติศาสตร์ทุกๆหน้าจะถูกเปิดให้ประชาชนได้เข้าถึงได้ทำความเข้าใจและได้จัดทำจดทำ เนื่องจากยังมีประวัติศาสตร์บางหน้าที่ถูกกลบปิดและทำให้ลืม ดูเหมือนว่าประวัติศาสตร์ 6 ตุลาจะถือเป็นหนึ่งในประวัติศาสตร์ประเภทหลัง แต่ถึงที่สุดแล้ว เหตุการณ์ 6 ตุลา 2519 ก็คงจะถูกรำลึกถึงอยู่ดี ในปี 2557 ไม่ว่าจะเป็นการรำลึกกันในวงเล็กๆแบบเงียบๆ การรำลึกในโซเชียลมีเดีย ส่วนบุคคลหรือเฉพาะกลุ่ม เรื่อยไปจนถึงการรำลึกในมโนสำนึกของปัจเจกบุคคลแต่ละคน สถานะของ 6 ตุลาทั้งในฐานะของเหตุการณ์ความขัดแย้งทางการเมืองที่เกิดขึ้นเมื่อปลายทศวรรษ 2510 และในฐานะสมรภูมิความทรงจำที่มีการยื้อยุดกันระหว่างความพยายามจะทำให้ลืม กับการต่อสู้จะทำให้จำ จะชวนให้นึกถึงข้อเท็จจริงทางสังคมประการหนึ่งที่ว่าที่ใดมีอำนาจที่นั่นย่อมมีการต่อต้าน เมื่อนักศึกษาปัญญาชนและพลเมืองจำนวนหนึ่งรู้สึกว่าเครือข่ายผู้ถือครองอำนาจรัฐในขณะนั้นใช้อำนาจปกครองประเทศอย่างไม่เป็นธรรม การต่อต้านก็ย่อมเกิดขึ้น เมื่ออำนาจรัฐพยายามควบคุมความทรงจำของผู้คน ผู้คนก็ไม่ยอมรับการควบคุมดังกล่าว ก็ย่อมต้องแสวงหาวิธีต่อต้านด้วยการจำในสิ่งที่รัฐอยากให้ลืม แต่ขณะเดียวกัน ยิ่งมีการต่อต้านที่เข้มข้นขึ้นกระบวนการทำงานหรือรับมือฝ่ายต่อต้านของผู้ครองอำนาจก็ยิ่งถูกวิวัฒน์ให้มีความแยบยลมากยิ่งขึ้นเช่นกัน รัฐไทยในช่วงต้นทศวรรษ 2520 ไม่ได้เอาชนะฝ่ายตรงข้ามด้วยอำนาจดิบๆอย่างอาวุธ แต่ชนะได้ด้วยนโยบายทางการเมือง ประวัติศาสตร์กระแสหลักในฉบับของรัฐไม่ได้แพร่หลายผ่านตำราเรียนของระบบการศึกษาขั้นพื้นฐานเท่านั้น หากยังถูกผลิตซ้ำผ่านสื่อบันเทิงและวัฒนธรรมร่วมสมัยหลากหลายแขนงตั้งแต่ทศวรรษ 2530 เป็นต้นมา ความขัดแย้ง ในปี 2519 ไม่ได้สูญสลายแต่คล้ายจะถูกคลี่คลายสู่รูปลักษณ์อื่นผ่านบริบทที่เปลี่ยนแปลงไป และ ดำเนินมาจนถึงปัจจุบัน ฝ่ายมีอำนาจและฝ่ายต่อต้านในครั้งนั้นอาจแปรรูปแปลงร่าง โยกค่ายย้ายข้างตลอดจนมีการพัฒนาการอันสลับซับซ้อนมากยิ่งขึ้น แน่นอนว่าคงไม่มีฝ่ายหนึ่งฝ่ายใดจะล้มหายตายจากแบบยกแผงหรือถูกกวาดล้างจนเหี้ยนเตียนไปได้ง่ายๆ จึงเหลือแต่เพียงว่าต้องทำอย่างไรคู่ขัดแย้งจึงสามารถปะทะสังสรรค์กันทางความคิดโดยไม่มีใครต้องบาดเจ็บล้มตายไม่มีใครต้องถูกพิพากษาลงโทษอย่างไม่ยุติธรรม บนสนามการต่อสู้ที่เปิดกว้างแก่เสรีภาพและทุกเสียงของสมาชิกภายในชาติที่มีเสมอกัน